สวัสดีครับผมอาร์ทท่อซิ่งอยากวิ่งคลิกนะครับโอ้ยได้ลองนั่งแล้วอยากนั่งมานานมากครับ FE นะฮะคันนี้ จะพาผมไปกินก๋วยเตี๋ยวเป็ดสายหนึ่งนะฮะกับเจ้าสำนัก เอ เค Carbon นะครับคุณเบสนะฮะโอ้โหยังรอเลย
ครับ
คันนี้อัพอะไรไปบ้างเนี่ย
ก็เหมือนเดิมครับรอบคันคาร์บอน
รอบคันคาร์บอนจากสำนัก
เอส เค
เอ เค Carbon นะครับโอ้โหลิ้นแบบ
ไม่ได้ล้าง
แนบเนียนมาก
<laughs> ลิ้นไม่ได้ล้าง
แต่รถต้องล้างนะเนี่ย
ครับ
มีใส่ล้อมาแล้วมีเบรกแล้วจูนยางจูนยาง
<laughs> เบรกคาเมโล ดูแล้วครับ
มี downpipe นะครับคันนี้นี่ แล้ว diff หลังอ่ะ
ดิฟหลังกำลังทำอยู่ใกล้จะเสร็จแล้วครับ
ชุดท่อนะฮะ
อาร์ทอซี่
อาร์ตท่อซิ่งอยากวิ่งคลิก downpipe ด้วย เฮ้ยผมว่า อย่าพูดพร่ำทำเพลงเลยเวลาได้แล้ว
ครับ
top speed ถึงสามร้อยป่ะ
เกือบ
เหยียบให้แม่งถึงสามร้อย <laughs> ปาไปกินก๋วยเตี๋ยวเป็ดจะนี่อ่ะพูดเล่นไปกินข้าวดีกว่า เฮ้ยเบสใจเย็นโอ้ยรถอยู่ข้างหน้า
ลองดูพี่
เสียวเหี้ย
ก็ลองเหยียบโอ้ยวิ่งดีว่ะแต่เขาแม่งยังไม่ลั่นเลยพี่
เป็นไงรับหญิงทองหล่อ
ใช่
ทองหล่อปิดดิ
วิ่งมาถามจริงจากใจเลยพี่ว่าดึงดีป่ะ
วิ่ง ดึงชิบหายเลย ผมอ่ะไม่คิดว่ารถแบบเทคโนโลยีสมัยนี้แม่งแรงมากแรงกว่ารถเก้าสิบเยอะเลยอ่ะ
ใช่ เก้าศูนย์ทำเยอะน่าดูเลยพี่
ใช่แล้วอย่างนี้แม่งใช้งานได้ด้วย FE เบส งบอ่ะเนี่ยอโยนไปชุดเนี้ยเท่าไหร่แล้ว
ชุดไหน
ชุดเนี้ยนะให้เป็นอย่างเงี้ยจากรถเดิมนู่นนี่นั่นอะไรเงี้ยสองแสนนะ
สองแสนนะสองแสน
สองแสนนะ
ครับ
รวมรถก็ล้านกว่า
ครับ
นะฮะโหคนขับ FE นี่แต่ละคนผมว่าก็ต้องแบบ
<laughs>
มีพลังนิดนึง เดี๋ยวร้านก๋วยเตี๋ยวเป็ดเราอยู่ข้างหน้านะครับเดี๋ยวเราไปเลี้ยวไปทางขวาดีกว่ากินก๋วยเตี๋ยวเป็ดนิดนึง
ได้
ได้เท่าไหนเอาเท่านั้นเพราะมันเย็นแล้ว อาจัดไปร้านก๋วยเตี๋ยวอยู่ตรงไหน อุ้ย อุ้ยขึ้นเร็วชิบหายเลยอะ เฮ้ยพอโอ้โหเฟสเนี่ยคือเรื่องจริงเนี่ยไอสัตว์ ซี อาร์ วี อยู่ใกล้อ่ะนี่มือผมยังเหมือนยาวเลยนะกล้องมันหลอก
ใช่เหรอ
เหี้ยเสียว เกือบผมแม่งแรงจัดเลยอะ แรง หาร้านก๋วยเตี๋ยวไม่เจอเลยอะ
<laughs> มองไม่เห็น
คือแม่งแม่งเหมือนรถยุโรปขึ้นไปทุกวันแล้วใน FE เนี่ยเพราะผมลองนั่งนะ
ใช่พี่ ใช่
คือแม่งดึงแล้วแม่งนุ่มแม่งสุภาพแม่งขึ้นแบบวับๆแต่แบบ
เจอเอฟซี เอฟ เค ไปก็ว่านี่เมื่อวานเลยอะ
โอ้ แม่งเจอ FE แม่งยอมรับจริงๆอ่ะเดี๋ยว เดี๋ยวสิบห้าสิบเอ้ยสิบหกนี่สิบห้าไปหาเลขดีๆกันสิบหกแทงหวยถูกซื้อแม่งคันหนึ่งเลย
ได้ ได้เดี๋ยวดิพี่
มาแต่งเป็นเพื่อนเดี๋ยวทำเอช
สุดยอด
เค Carbon
แจ๋วดิพี่
ทั้งลำเลยชุดแต่ง
แจ๋วเลยอ่ะ
เดี๋ยวเดี๋ยวพาไปดูอีกชามหนึ่งซิเป็นไง ในท่อในรถก็ไม่ดังนะมีดาวไฟมีชุดท่อคู่ของเราแล้ว
อือฮะ
อีกชามพร้อมแล้วก็บอกแล้วกัน อุ้ยชุดเฮ้ยมอไซค์เหี้ยเสียว เหี้ย หันหน้าหลังร้อยหกไอ้เหี้ยโคตรเร็วอ่ะ ไม่รู้เร็วมากขอบคุณมากนะครับกับเจ้าสำนัก เอส เค Carbon คุณเบสนะครับก๋วยเตี๋ยวเป็ดสายหนึ่งเดี๋ยวเราจะไปกินร้านก๋วยเตี๋ยวอยู่ตรงนู้นตอนนี้นั่งกินที่ร้านได้แล้วนะครับขอบคุณมากครับก๋วยเตี๋ยวเป็ดสายหนึ่งครับผม